ลักษณะของคนที่มีความสุขนะคะ ประการหนึ่งเขาเป็นคนที่มีความนับถือตนเองสูง คือคนที่ชอบตัวเอง เห็นตัวเองมีคุณค่า มองตัวเองในแง่บวก เช่น มองว่าตัวเองอ่ะมีเสน่ห์ ฉลาดกว่าคนอื่น เข้ากับคนอื่นได้ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงกว่าคนอื่นๆ ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะเป็นการ <laughs> คิดเข้าข้างตัวเองฝ่ายเดียว แต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันทำให้ตัวเขาเนี่ยมีความสุขได้ มันไม่จำเป็นว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไง คุณอย่าไปแคร์ใครมาก อย่าเกรงใจใครมากจน จนมันกลับกลายมาทำร้ายตัวคุณเองนะคะ เหมือนอย่างเตี้ยอุ้มค่อม ไม่มีใครรอดเลย สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องมองเห็นคุณค่าของตัวเอง และคุณต้องรู้ว่าคุณมีคุณค่า คุณต้องมองในตัวเองในแง่บวกทุกๆเรื่อง เช่น ฉันตาสวย ฉันยิ้มสวย ลายมือฉันสวย ขาสวย ผิวสวย เยอะแยะมากมากเลยค่ะ หรือว่าทำกับข้าวอร่อย ทำ ปลูกต้นไม้ โต หรือว่าฉันเป็นคนจิตใจดี รักต้นไม้ รักสัตว์ รักธรรมชาติ คือมีสิ่งดีในตัวเองมากมายจริงๆค่ะ สามีของเทสซี่เป็นที่ปรึกษาทางวิศวกรรม เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาในการสร้างความพึงพอใจหรือความสุขให้ตัวเองเลยค่ะ เขาบอกกับเทสซี่ตลอดว่าทำไมต้องรอคนอื่น รอคอยความสุขจากคนอื่น ทำไมไม่สร้างมันด้วยตัวเอง มัน มัน มันอยู่ที่ตัวคุณ ซึ่งมันดีที่สุด มันยั่งยืนที่สุด ถ้าเรารอจากคนอื่นแล้วเขาไม่ให้ล่ะ เราเสียใจไหม เทสซี่เสียใจนะ หรือถ้าเขาจากไปล่ะ ไม่มีเขาอยู่แล้วล่ะ เราจะไปเอาความสุขมาจากที่ไหนอีกอ่ะ มันคือความจริงที่สุดค่ะ เพราะเทสซี่เป็น เป็นแบบนั้น เป็นคนคาดหวังและรอคอยจากคนอื่น เทสซี่เลยอยากบอกกับทุกๆคน เทสซี่เคยเป็นคนขาดความสุขมาก่อน เทสซี่หาวิธีเรียนรู้และฝึกฝน วันนี้เทสซี่เป็นคนใหม่ เป็นผู้หญิงที่มีความสุขค่ะ ขอให้เราทุกคนเห็นคุณค่าของตัวเองและดึงมันออกมานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ด้วยรักเทสซี่ค่ะ